กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television ที่เคารพรักทุกท่าน ผมก็ได้ออกมาสำรวจพื้นที่ หาอาหารรับประทานนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ เพราะว่าสถานการณ์ที่อ้างว่าเป็นโรคโควิด ยังไม่ได้จบไม่ได้สิ้นจากโลกนี้นะครับท่านที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าไอ้โรคโควิดโคโรนาไวรัสหูอั้นเนี่ย มันเป็นโรคจริงหรือโรคปลอม แต่ว่าทุกวันนี้ในอเมริกาในบราซิลก็ถูกโพลธนา ว่ามีการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหูอั้น ไม่จบไม่สิ้น แล้วก็สื่อมวลชนทั่วโลก ก็ประโคมข่าวแล้วครับบอกว่าขณะนี้ยอดคนตายเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งมันเพิ่มไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าพลเมืองโลกมันมีประมาณ 6,000 ล้านคนนะครับทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นการเพิ่มเติมคนตายนี่นะครับทั้ง 6,000 ล้านคน นี่มันก็เป็นเรื่องจิ๊บจอยเท่านั้น จริงๆโรคที่มีปัญหาที่สุดในมวลมนุษยชาติคือโรคอุบัติเหตุ ถ้าเอากันจริงๆแล้วรายวันนี่นะครับเฉพาะประเทศไทยคนเกือบ70 ล้านคนนี่มันก็มีอุบัติเหตุมากมาย แต่นั่นคือการจัดระเบียบโลกใหม่หรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องติดตาม แต่ที่แน่ๆก็คือว่าในประเทศไทยนี้นะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ พระราชกำหนดการบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉิน ก็ไม่จบไม่สิ้นครับ ลากยาวแน่นอนเพราะว่า มันมีอำนาจเหนือประกาศคณะปฏิวัติด้วยซ้ำไป ขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานคณะปฏิวัติชาติ ที่จะต้องคงพระราชกำหนดฉุกเฉินนี้ไว้อีกยาวนาน คนไปชุมนุมประท้วงกัน6 คนก็ถูกจับแล้วครับท่านที่เคารพสื่อมวลชน สื่อเสรีสื่อโลกโซเชียลอย่างของผมเนี่ย ถ้าเขาบันไส้ขึ้นมาเขาไม่ชอบหน้าเขาก็บอกว่าสั่งปิดเสียเลยเนื่องจากว่าขัดพระราชกำหนดฉุกเฉิน 2548 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาก็ถูกแทรกแซง โดย ทหารเข้าไปตรวจเอกสารเข้าไปเบรก ไม่ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพูดตามนั้นตามนี้ในคณะกรรมาธิการสบายสบาย คุณชวนหลีกภัยแกก็รอตายในตำแหน่งเพราะจะได้นั่งโกศที่สง่างามแกก็ไม่กล้าส่งเสียงอะไรแล้วล่ะครับท่านผู้ฟังส่วนประธานวุฒิสภาคุณพรเพชรวิชิตชลชัยก็เป็นสมุนรับใช้ของคสช.ที่ไม่เป็นไปตามสัตย์สาบานของตุลาการอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ตั้งเป็นข้อสังเกตบอกเล่ากล่าวขานให้ท่านผู้ฟังในวันนี้ มาข้างนอกแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์กันเสียหน่อยนะครับเพื่อที่จะเห็นได้ชัดว่า จริงๆแล้วเมืองไทยนี่มันใหญ่อุดมดินนี่สมเป็นนาสวน เดี๋ยวท่านได้ดูเรื่องราวที่ผมจะพอบรรยายให้ฟังได้บ้างนะครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ เมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อนรักเราชักชวนนะครับ มี 6% ในโลกเท่านั้นแหละครับที่ปลูกอะไรก็ได้โดยไม่ต้องลงทุนมากมายแบบเทลอาวีฟหรืออิสราเอลหรือในดูไบหรือในกาตาร์ เนี่ยครับท่านที่เคารพครับ เขาก็สามารถปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกถั่วปลูกอะไรได้สบายนี่กินได้ทั้งนั้นแหละครับท่านที่เคารพครับไทยเบซิน <laughs> พรรคพวกผมอยู่ ซันโฮเซ่นี่นะครับปลูกง่ายๆเลย แล้วข้างล่างนั้นก็เป็นผักเป็นหญ้าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ต้นไม้ข้างทาง ก็มีทั้งมะม่วงมีทั้ง กระท้อนนะครับนี่ เป็นดินที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย สามารถปลูกอะไรได้หมดของกินก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้ ปรากฏว่ามีอุตสาหกรรมการเกษตรมันเข้ามาแทรกแซง ในประเทศไทยเรามากมาย เมื่อวานนี้ก็มีการพูดกันถึงเรื่องว่าต่อไปนี่นะครับมะละกอนี่ พอเป็นลูกมาก็ไม่สามารถเก็บพันธุ์ไปเพาะได้อีก บวบถั่วแตงต้องซื้อเป็นถุงก็ทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีทางที่จะ ซื้อ แล้วเก็บพันธุ์เหมือนสมัยก่อนได้ วันนี้การเกษตรของไทยกำลังถูกอุตสาหกรรมการเกษตร ของ มาเฟียโลก เอาไปใส่เป็นซองเล็กซองน้อยซองเล็กซองน้อยในที่สุด พี่น้องเกษตรกร ก็ต้องกลายเป็น ลูกจ้าง ของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านั้น อันนี้สุดลูกหูลูกตานะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ กำลังจะถูกจอง และในนาทีสุดท้าย ก็จะถูกถมเป็น สภาพเช่นนี้นะครับ เขาเรียกว่าถูกถมเป็นศูนย์การค้าเป็นอาคารพาณิชย์ต่างๆ ทุกที่ ใช้ระบบเงินฟาดหัวนะครับ และถนนหนทางนี่สมัยก่อนนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพบริเวณดังกล่าวนี้เนี่ย มันเป็นถนน ที่มีต้นไม้และมีอุโมงค์แต่วันนี้ระบบคอนกรีตมาเปลี่ยนแปลงสภาพถนนไปหมดแล้ว ทุกที่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่า เขากำลังจะ หาหนทางสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ เป็นศูนย์การค้าแม้จะเป็น เขตที่กำหนดว่า เขตบ้านพักอาศัยห้ามสร้างศูนย์การค้า แต่แล้วในที่สุดสุดท้ายก็ไม่มีทางที่จะสกัดกั้นระบบทุนนิยมได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ Facebook Television เราเปลี่ยนบรรยากาศให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นอันว่า วันนี้ ระบบรัฐสภาเป็นสภาดูมา ของศาลนิโคลัสที่สอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลก็แกล้งทะเลาะกัน ในที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตบโต๊ะเปรี้ยงเดียวครม.ก็ไม่มีการปรับ สภาก็อาจจะยุบก็ได้แต่แกไม่พูดอำนาจอยู่ในมือของคนคนเดียวทั้งหมด พี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นแค่ผู้ขออยู่อาศัยในแผ่นดินนี้ ก็ต้องขอบคุณ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังเปิดโอกาสให้รายการ Facebook Television YouTube Television ได้ส่งเสียงบ้าง ถ้าแกปิดเราก็ไม่สามารถที่จะสู้อะไรได้เลย สวัสดีครับ